สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มากระโดดเชือกดีกว่านะคะ กระโดดเชือกได้ไหมดีอ่ะ จัดสถานที่ออกกำลังกายก่อน โอ้ยสถานที่เดี๋ยวหันมาทางนี้บ้างดีกว่า แค่นี้ก็เหนื่อยละ เดี๋ยวขออีกรอบนึง จัดสถานที่แป๊บนึง เอาละ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปคิดท่าอื่น ไปออกท่าอื่นกันก่อนนะคะ อันนี้ก็ จะมาเล่า เรื่อง กระโดดเชือกนะคะ นี่ก็ได้มานะคะ ซื้อมาก็เก็บไว้เนาะ ไม่ได้ออกกำลังกายสักที ส่วนมากจะไปวิ่งนะคะ ไปวิ่งตรงสวน ตรงสระข้างหน้า มีสระข้างหน้านะคะ แล้วก็ ข้างหลังอีกสองสระนะคะ ดูสิคะ สภาพนะคะ สภาพยังแบบว่า ใหม่เอี่ยมเลยนะ ใหม่เอี่ยม แต่ว่า ก็จะมีตรงนี้เนาะ สนิมตรงกลางเชือกไว้แบบว่าเหมือนกับว่าเวลาเราแกว่งเชือกไปให้แบบน้ำหนักอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นสนิมนิดนึงนะทุกคน มีสนิมนิดนึง การออกกำลังกายช่วยให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็การกระโดดเชือกนะคะทำให้หัวใจเรานะคะ เต้นแรง เต้นเร็วก็ทำให้แบบว่ามีผลดีต่อร่างกาย แล้วก็ เลือดนะคะ สูบฉีดไป เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เบิร์นได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวรอชมนะคะ คลิปต่อไปว่า ออเลนไปคิดท่าก่อนนะ <laughs> ว่าจะมาออกกำลังกายท่าไหนดีนะ สควอตก็ทำแล้วเนาะ มีอะไรอีก บริหารเอวดีกว่าเนาะ เอวเอส ลดพุงเนาะ ที่เรามีปัญหา ออเลนที่มีปัญหา เอว เอวหนา แล้วก็พุงหนาเนาะ เราก็ไปกำจัดส่วนที่เรามีปัญหาดีกว่า ไปต่อกันเลย